อุ้ยต้นเก๋ากี
กินสด้ก็ได้
อุ้ยได้แล้วหนึ่งลูก
อันเดียว
ดูค่ะ
แตกใช่ไหม
อุ้ยสุกหมดแล้ว สวยมากเลยสีแดง
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะพอแล้วพอแล้ว
พอพอไหมคะ
อร่อยค่ะทุกคน ลูกพีชนะคะ หรือว่าลูกท้อค่ะ หวานกรอบ ผักที่สวนนี้ปลอดสารนะคะทุกคน เก็บกินได้เลย
กินอ่ะที่เขามีกัน
เนี่ยนะเก๋ากี้
อันนี้แหละต้นเก๋ากี้
แล้วเจ๊ไปเอาพันธุ์มาจากไหนอะ
ก็ซื้อที่นี่แหละค่ะมันทนหนาวในปลูกหลายปีแล้วนะห้าปีแล้วเนี่ย
อ๋อ และมันจะแดงเมื่อตอนไหนอะ
นู่นตอนหน้าหนาวนู่นมันจะทนหนาวมากหิมะตกมันก็แดงอย่างเงี้ยเราก็เก็บเออทยอยเก็บใช่ค่ะ
จริงเหรอ แล้วรสชาติสดๆมันเป็นยังไงอะ
มันก็เป็นเลี่ยนเหมือนเรากินมะเขือเทศเป็นแบบ คือไม่อร่อยอ่ะพูดง่ายๆ
จริงเหรอ
แต่เวลาเอาไปใส่ข้าวต้มหรือว่าต้ม
ซุป
ซุปอะไรสักอย่างมันก็จะนัวเหมือนผงชูรสนะ
อ๋อ
คล้ายๆประมาณนั้นนะ
แล้วเจ๊เอาไปตากแห้งไหม
ตากแห้งสิ
เหรอ
ก็เดี๋ยวมันก็แห้ง
อ๋อแป๊บเดียวก็แห้งใช่ไหมและ
ใช่เพราะว่าลูกมันเล็กๆเอง
อุ้ยต้นเก๋ากี
กินสด้ก็ได้แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่แดงเลยอ่ะเพราะมันแดงตอนหน้าหนาวเลยนั่นไงแดงแล้วอันหนึ่งนู้นข้างนั้นนะ
เออ อ๋อ
เดี๋ยวเอาให้กินดู
มันใช้เวลานานมากเลยนะกว่ามันจะแดงอ่ะ
จริง
นี่กำลังออกดอกอยู่เลยเจ๊
ใช่อันมันก็ออกทยอยออกทยอยแดงทยอยเขียวอะไรเงี้ยของมันนะอ่ะลองดูซิ
อืม อุ้ยได้แล้วหนึ่งล
กินู
ก ดูค่ะ ชิมได้เลยไหมเนี่ย
กินได้เลยค่ะแต่ว่ามันไม่อร่อย
เจ๊ไม่ตายนะ
ก็ต้องดูอ่ะ <laughs> ไม่รอด
อืม หวาน
มันจะเป็นแบบ ที่นี่เขาก็เรียกว่า
ออกขมนิดหน่อยเนาะ
มันเป็นแบบ รสชาติแปลกๆอ่ะ
เออมันก็อืมอืมขมขมอ่ะ
เขาเรียกอะไรบ้างอะไรบ้าแบร์ดีสวยด้วยใช่
อ๋อ ให้ตัดทุกปีเลยเจ๊ตัดป่ะ
เราไม่ได้ตัดเราไม่รู้เราปลูกไว้เลยห้าปีอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีลูกเราก็ว่ามันเป็นยังไงล่ะก็อ่านดูเขาบอกการดูแลน่ะต้องตัด กิ่งทุกปีให้มันเหลือแค่ห้าอันไม่ใช่แบบนี้
อ๋อเนี่ยอ่ะปีนี้เจ๊ก็ต้องตัด
แต่ปีนี้ก็ต้องตัดพูนหน้าแฮปนั่นหลังจากที่เราเก็บอะไรพวกนี้เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ตัดแฮปอืม
แล้วค่อยตัด นี่เป็นพวงอยู่บางทีเรา
เออใช่เป็นพวงเลย
เรามองไม่เห็นนะจริงๆแล้วมันเป็นลูกอยู่นะมันบ้านอย่าว่าสิเนี่ย
เออมันไม่มันอยู่ใต้ใบไง
มันเขียวไงเราก็มองไม่เห็นเนี่ยเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็นใช่ใช่
มันเยอะอยู่นะ
อืม
ไม่ใช่น้อยๆนะ
เออ เยอะอะเจ๊
แล้วมันมีหลายต้น
ผลในสวนเจ๊มีทุกอย่างเลยนะ
อ้าวจะว่าไปนะ
เออ
เนี่ยกันตาก็มีนะพี่
<laughs> นี่ไม่เหนื่อยมั้งเหรอ
มันก็เหนื่อยแต่มันก็มีความสุขดี
มีความสุขใช่ป่ะ
ใช่ มีความสุขเป็นส่วนของเราอะนะคนอื่นเขาก็จะมองแบบว่า
ใช่
เออมึงจะปลูกไปทำไมเนาะ
อืมฟักทองเนี่ยเขาดูยังไงว่ามันแก่แล้วอะ
ดูขั้วมันจ้ะ
ดูขั้วเหรอ
จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้คือแก่
อ๋อแต่อันนี้คือแก่แล้วใช่ป่ะ
ใช่เธอดูขั้วที่มันยังอ่อนสิคะ
อ๋อให้ดูขั้ว
มันยังอ่อนมันก็เขียวอยู่เนี้ยเขียวเต็มอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรยังอ่อนอยู่
อันไหน
เนี้ยอ่อนนะแล้วเรารู้ลูกมันก็มันมันก็คืออ่อนใช่ไหมล่ะ
อ๋อเอออ่อนใช่ใช่ก็ยังอ่อนอยู่เออแต่อันนั้นแสดงว่าใกล้ๆกันอันนั้นก็
จ้ะ แก่แล้วค่ะนี่นี่เห็นไหม
เออ อันนี้ก็แก่แล้ว
ถ้ามันแก่จริงๆมันก็เป็นสีน้ำตาลทั้งหมดแต่อันเป็น สีเขียวสีน้ำเงินเออ
อันนี้ก็แก่แล้วเหมือนกันเจ๊
นี่แก่แล้วเนี่ยเนี่ยแก่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคแก่
สวนนี้จะปลูกแต่ฟักทองไทยเนาะ ลูกค้าจะโทรมาสั่งแล้วก็มารับเอง เพราะไม่ได้มีแค่ฟักทองนะคะ ก็จะมีผักอย่างอื่นติดไม้ติดมือไปด้วย นี่เจ๊เขาตัดกองไว้ให้นะคะ เลือกกันตามใจชอบเลยค่ะ จะเอาลูกใหญ่ลูกเล็ก ส่วนตัวนาทีชอบกินฟักทองมากค่ะ ฟักทองผัดไข่ใส่ใบโหระพานะ สุโกย
แตกใช่ไหม
อุ้ยสุกหมดแล้วสวยมากเลยสีแดงถ้ามันไม่สุกมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม
สีเขียวจ้ะใช่อันนี้สุกแล้ว
อุ้ยเจ๊แล้วเจ๊เก็บไปทำอะไรอ่ะ
เราก็เก็บไปแล้วก็เอาไปบดเป็นผงเนาะแล้วก็เอาไปใส่พวกปิ้งย่างอ่ะมันก็อร่อย
เหรอแต่มันแสบลิ้นมากแล้ว
แต่เราก็ไม่ใส่เยอะมันก็ไม่ได้แสบมากนะมันก็เป็นเหมือนพริกไทยทั่วไปนี่แหละ
ชิม เหรอ
แต่มันก็จะเป็นขื่นๆแบบมันกัดลิ้นนิดตุ๊บๆอ่ะนะมันดูดเราอ่ะ
อ๋อ ลูกสาวสามีอ่ะเขาซื้อกระปุกมานะแบบ
อืม
แบบไอ้เครื่องเทศอ่ะ
อืม
มีขายด้วยนะที่เยอรมันอ่ะ
มีมีอยู่อยู่ที่ร้านอันนี้ก็มี
เหรอ
ร้านไทยนะ
เฮ้ยคนเยอรมันเขากินกันด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาคิดเขาเรียกว่าเฉฉวนเนาะพริกไทยเฉฉวน
เอออ๋อเป็นพริกไทย
เฉฉวน
เจ๊ขอขอเด็ดสักช่อได้ไหม
ได้ค่ะเด็ดเอง
เจ๊เด็ดมาสิ
เอา
เจ๊เป็นเจ้าของอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวนึกว่าจะทำ
ไม่ได้ไม่ได้
จะทำไอคอนทงคอนเทนต์ หนึ่ง
ขอบคุณค่ะพอแล้วพอแล้ว
เพาะพอไหมคะ
พอแล้ว
อ่าแต่เม็ดมันก็เพาะค่อนข้าง
วิหอมมาก
ค่อนข้างยากนิดนึงนะต้องพยายามถ้าจะเพาะเม็ดนะจะเพาะทำไมเอ้า
ใบมันกินได้ไหม
เออฉันไม่รู้ว่ากินได้หรือกินไม่ได้แต่เราไม่เคยไม่ค่อยเราไม่ได้กิน
เหรอ หมูเจ๊หอมมากเลย
ต้องไปอ่านดูใน Google เขาว่ายังไงก็ว่า
มาชิมมามาชิมกัน
แต่ที่เราปลูกก็เพราะว่าที่เราปลูกก็เพราะว่ามันทนหนาวดิสนีย์
อืม
เราพอใจมากกับการทนหนาวของมันเนี่ย
อืม อ๋อเจ๊
คือเหมือนกินเปลือกมะนาวอะไรสักอย่างเลยเนาะโอเคฉันก็ไม่รู้เหมือนกันต้องเสี่ยงเอานะ
ไม่เดี๋ยว เจ๊
ถ้าเห็นอยู่ในหน้าเฟซบุ๊กนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ยสวยมากเลย
โอ้เจออีกแล้ว
อะไรเนี่ย
กลายเป็นดูละ
เจ๊
มันเป็น
ตอนแรกเหมือนเป็นชำนาญได้
เป็นอะไร
ตอนแรกนึกว่าจะถอนง่ายๆอู้แต่ลูกมันเริ่มเลย
แล้วเจ๊เอามีดมาทำอะไรเนี่ยมันมันไม่ได้ใช้
ลูกมันเริ่มเลยเออ อย่างนี้เห็นต้องเอาใบออก เอา <laughs> ตอนแรกเหมือนจะง่าย
ขาไง
หมุนสิหมุน เออ
ทำไม่ดี
โอ
ชุบ
มันไม่ได้
้
นี่ไง
นี่ไงฟักทอง
เออ
ฟักทองค่ะฟักทองค่ะ
ของบ้านมึงเลยจ้ะ อ่ะสวัสดีค่ะชาวสวนทั้งหลาย สวัสดีค่ะชาวสวน
เอาค่ะ
นี่คือการเก็บกะเพราของชาวสวนที่เยอรมนีค่ะ เพราะว่าชาวสวนที่เยอรมนีเนี่ยภาคภูมิใจในการลงใบกะเพราและก็ใบโหระพา อันที่สำคัญก็คือ การเก็บสุมหัวกันนี่คือเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่สนใจอะไรใครเลยตอนเนี้ย กินอิ่มแล้วก็มาเก็บ
เออ กินอิ่มแล้วก็มาเก็บเก็บแล้วก็ ถือเสียมกับจอบหนีค่ะไปไหนก็ไม่รู้ มันขึ้นใหม่แล้วแหละ
มันจะโป่งอยู่นะ
ใช่เออมันสะอาดที่เขาซื้อมานะมันทำความสะอาดแล้วเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ง่ายขึ้นการการที่เอาใบกะเพรา
หมายถึงว่า ใบกะเพรานี่เหรอ
ร้านอาหารนะอืม
อ๋อ
นี่ใบโหระพาด้วย
ที่เยอรมันก็ปลูกต้นกล้วยขึ้นนะ ทนหิมะค่ะ ปีหน้าก็งอกขึ้นมาใหม่ เพื่อนสาวซื้อใบตองไปทำข้าวต้มมัดค่ะ นี่คือลูกพลัมนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าลูกพลัมกับลูกพรุนแตกต่างกันยังไง ลูกพลัมก็คือที่เห็นในภาพนะคะ ส่วนลูกพรุนก็คือเอาลูกพลัมมาอบแห้งนั่นเองค่ะ ลูกพลัมต้นนี้สุกกำลังดีค่ะทุกคน เนื้อไม่เละ หวานกรอบมากๆ เราจะเดินชิมผลไม้ให้รอบสวนเลยนะคะ ส่วนต้นนี้คือต้นพลัมมิราเบลค่ะทุกคน มิราเบลเป็นผลไม้ตระกูลพลัมนะคะ มีสองสีค่ะ มีสีเหลืองและสีแดง ชาวเยอรมันนิยมเอามาทำแยม เอามาดองแล้วก็เอาไปทำเหล้าขาวค่ะ ซึ่งภาษาเยอรมันเรียกว่าชนับ นี่คือต้นถั่ววอลนัทค่ะทุกคน
ต้นใหญ่มาก
หรือที่คนเขาชอบเรียกกันว่าถั่วสมอง รูปร่างเขาคล้ายสมองจริงๆค่ะ
ค่ะ
เจ๊เราจะเก็บถั่วทันกระรอกไหมนะ ที่สวนนี้มีแอปเปิลเยอะมาก พันธุ์ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ แล้วที่พีคก็คืออร่อยทุกต้นค่ะ นาทีชิมทุกต้นเลย
ค่ะ
แต่เก็บที่มันร่วงๆ
ไม่
กล้าเก็บที่ต้นเกรงใจเจ้าของสวน คุณสวัสดิ์ให้ต้นเก๋ากี้นาทีมาหนึ่งต้นค่ะทุกคน
ค่ะ
แล้วยังเก็บลูกพลัมมาให้พวกเราอีก ต้องขอขอบคุณคุณสวัสดิ์มากๆนะคะ ที่ให้นาทีมาถ่ายทำคลิปในวันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชม
ค่ะ
ทุกๆซับและทุกๆคอมเมนต์ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะคะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ